วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนราชประชาสมาสัย ในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูชื่อคุณครูสุภาพรทองยอด หรือว่าครูกีตาร์สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2564 ค่ะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าค่ะเด็กๆ ซึ่งต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนเรื่องไฟฟ้าไปนะคะ เรารู้ ว่าไฟฟ้าเกิดจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าแหล่งที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้มาจากแหล่งไหนบ้างนะคะ ซึ่งจะต่อจากคาบที่แล้วค่ะ งั้นวันนี้เราไปศึกษาเนื้อหากันเลยค่ะเด็กๆ ไฟฟ้าเป็นพลังงานที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นจำนวนมากในการผลิตไฟฟ้าต้องอาศัยแหล่งพลังงานต่างๆ มาผลิตไฟฟ้า ซึ่งแหล่งพลังงานบางแหล่งเป็นพลังงานที่มีจำกัด เพราะฉะนั้นในการผลิตไฟฟ้าจะมีทั้งพลังงานที่มีจำกัด หรือพลังงานที่เป็นพลังงานหมุนเวียนใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ ซึ่งในคาบที่แล้วคุณครูก็มียกตัวอย่างให้บ้างแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าแหล่งที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านั้นมีอะไรบ้างนะคะ แหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าจะแบ่งได้เป็น 2 ประเภทค่ะ ก็คือ 1 แหล่งพลังงานที่มีจำกัด 2 แหล่งพลังงานหมุนเวียนค่ะ แหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะ คือแหล่งพลังงานจากซากดึกดำบรรพ์ที่ใช้แล้วหมดไป หรือเมื่อนำมาใช้แล้วไม่สามารถสร้างขึ้นมาทดแทนได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเด็กๆ แหล่งพลังงานที่มีจำกัดตัวอย่างเช่นถ่านหิน น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ นิวเคลียร์ค่ะ ต่อไปแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ แหล่งพลังงานหมุนเวียนก็คือ แหล่งพลังงานที่นำมาใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมดนั่นเองค่ะ แหล่งพลังงานหมุนเวียนที่นำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าก็อย่างเช่น พลังงานน้ำ พลังงานชีวมวล พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานใต้ดินหรือใต้พิภพ พลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ เห็นไหมคะว่า2ประเภทนี้จะแตกต่างกันนะคะ แหล่งพลังงานที่มีอยู่จำกัดก็คือจะใช้แล้วหมดไป แต่แหล่งพลังงานหมุนเวียนก็คือจะสามารถใช้ได้ตลอดค่ะ แหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะถ่านหินนะคะ ถ่านหินเป็นแร่เชื้อเพลิงที่มาจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลาหลายล้านปี การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินคือการนำถ่านหินมาทำให้เกิดการเผาไหม้ แล้วนำความร้อนที่ได้ ไปใช้หมุนกังหันที่ต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนก็จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ ถ่านหินที่นำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะ คือถ่านหินลิกไนต์นะคะ ซึ่งจะพบมากในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ และอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะ แต่ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าด้วยถ่านหินก็คือการเผาไหม้ของถ่านหินจะก่อให้เกิดสารพิษเจือปนในอากาศนะคะ อาจจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะ จะมีพลัง ขอโทษนะคะ จะมีโรงงานไฟฟ้าจากถ่านหินอยู่ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำมันและแก๊สธรรมชาตินะคะ เป็นเชื้อเพลิงที่ได้จากการขุดเจาะชั้นใต้ดินหรือใต้ทะเลนะคะ ซึ่งเกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์เป็นเวลาหลายล้านปีนะคะ การผลิตไฟฟ้าจากน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมีกระบวนการเหมือนกับการใช้ถ่านหินเลยนะคะเด็กๆ ในประเทศไทยนะคะ แหล่งขุดเจาะน้ำมันและแก๊สธรรมชาติจะอยู่บริเวณอ่าวไทยค่ะ น้ำมันที่พบในประเทศไทยนะคะ ก็อาจจะพบได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ สุพรรณบุรีนะคะ ต่อไปแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างพลังงานลมนะคะ พลังงานลมนะคะ ในการผลิตไฟฟ้าโดยอาศัยแรงลม พัดมาประทะใบพัดของกังหันลม จะทำให้กังหันลมนะคะ หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ ประเทศไทยมีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลมนะคะ อยู่ที่เขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ และอีกที่หนึ่งก็คือบริเวณแหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ตค่ะ แต่ว่าประเทศไทยของเรานะคะ จะเป็นประเทศที่มีความเร็วลมต่ำ จึงทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยค่ะ ต่อไปพลังงานน้ำนะคะ การผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำทำโดยการสร้างเขื่อนนะคะ ขวางทางน้ำไหล เพื่อให้น้ำที่อยู่เหนือเขื่อนอยู่ในระดับสูงกว่าน้ำที่อยู่ท้ายเขื่อน แล้วอาศัยแรงดันของน้ำจากเขื่อนหมุนกังหันที่มีแกนติดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ ก็จะทำให้ผลิตไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ ในประเทศไทยมีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำอยู่ที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตราด แล้วก็เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ ต่อไปพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ การผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ต้องอาศัยเซลล์สุริยะนะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ประเทศไทยมีการผลิต นะคะ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ อยู่ที่โรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แต่ว่าการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์จะมีข้อเสียอยู่นะคะ ก็คือการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ที่ใช้เซลล์สุริยะนั้นมีราคาแพงและปริมาณของ ดวงอาทิตย์นะคะในพื้นที่การวางเซลล์สุริยะนะคะต้องมีอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นจึงทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้านั้นไม่เป็นที่นิยมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะเรื่องนี้ก็ไม่ยากนักนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเป็นแค่พลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดและพลังงานหมุนเวียนนั่นเองนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ครูแนบไว้ใต้ลิงก์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ส่วนจะเปิดเทอมหรือไม่เปิดเทอมนั้นนะคะ ก็อยู่ในกระบวนการที่โรงเรียนกำลังประเมินอยู่นะคะ อาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ เราอาจจะได้เจอกันหรือเรียนในห้องเรียนกันเนาะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันในคาบหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ